ไอ้บ้านใหม่ เออ ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ดีกว่า อ๋อ นี่ไงร้านเฟอร์นิเจอร์ สวัสดีค่ะ มาซื้อเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เออ จะมาซื้ออะไรชอบน้องสาว อ่า มีหลายแบบนะ มีเตียงนอน เตียงนอน เตียงนอน แล้วก็เตียงนอนนะจ๊ะ แล้วก็จะมีเบลแล้วก็เป็นพวกโต๊ะเก้าอี้ แล้วก็เปียโน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นถ้วยชาม ไอ้น้ำ แล้วก็ตู้ตุ๊กตา ก็พวกโซฟา แล้วก็ เอ่อ เอ่อ มัน คือ เอ่อ มันเป็น เคาน์เตอร์ แล้วก็มีโซฟา โซฟา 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 แล้วก็มีตู้นะ น้องสาวจะเอาอะไร อ๋อ อันนี้ก็เป็นโต๊ะเหมือนกัน น้องสาวจะเอาอะไรเหรอ เออ ฉันจะมาซื้อเตียงอะค่ะ เออ ได้จ้ะน้องสาว เออ เอาเตียงแบบไหนอะเลือกเอาเลย เออ ฉันขอเอาเป็น หมดเลยค่ะ สามอัน อุ้ย ทำไมซื้อเยอะจังล่ะครับ เออ บ้านฉันรวยนะคะ เพราะว่าบ้านฉันก็กว้างด้วย เพิ่งย้ายบ้านเข้ามาใหม่ก็ มาซื้อเฟอร์นิเจอร์นะคะ โอ้ เข้าใจแล้วเข้าใจ เอาสามอันนี้ใช่ไหมครับ สามอันใช่ไหม ใช่ค่ะ ไปส่งที่บ้านนะคะ ครับ ก็จะมาเอาโต๊ะแบบไหนดีครับ เอาแบบนี้ค่ะ ครับ แล้วก็ อันนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะ ก็อันนี้ค่ะ แล้วก็เก้าอี้ เก้าอี้ค่ะ นะคะ อู้ ทำไมซื้อเยอะจังเหรอครับ เออ บ้านฉันเลยนี่ค่ะ บอกไปแล้ว ก็ต่อไปก็เอาจูถ้วยนอนอันนี้ด้วย โบไม่ต้องนะ ตัวทางนี้ถ้วยจานเอาไปทั้งหมด เอาไปทั้งหมดเลย ถ้วยจานเอาไปทั้งหมด แล้วก็โซฟา ตู้ตุ๊กตา เอ้ย ตู้ตุ๊กตาไม่ต้องดีกว่า วันนี้ฉันเอาแค่นี้นะคะ เอ่อ ครับผม เดี๋ยวไปคุณไปรอที่บ้านเลย ค่ะ เอ้ย เมื่อไหร่ร้านเขาจะมาส่งนะ อุ้ย เมื่อไหร่เขาจะมาส่งนะ ติ้งเน่ง ขอมาส่งแล้วครับ อ๋อ มาแล้ว เอามาข้างในบ้านเลยค่ะ ครับ ก็อีกสองอัน เออ เออเดี๋ยวของยังส่งไม่ครบนะครับค่ะเดี๋ยวฉันจัดเองค่ะบ้าน เออครับผมเดี๋ยวผมไปเอาของมาอันนี้เพิ่มนะครับ ค่ะ โอ้ยเอาไว้ตรงไหนดีเนี่ย โอ้ย เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค โอ้ยเอาไว้ตรงนี้ อันนี้ก็เอาไว้ตรงนี้นะ ก็ เรียงกระสือน่ารักด้วยแล้วก็มีเตียงเด็กอีกอันนึง ไว้นอนเล่น รอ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  รอรอรอ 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 เอ้ยนานก็จะมานะ ติ้งนิ่งมาแล้วครับคราวนี้มาหมดเลย เฮ้ ค่ะขอบคุณมากค่ะครับ เออนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับโซฟาอัมตองก่อนครับ เจ็บไปเข้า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 ไป นี่ครับโต๊ะ ของเอามาครบแล้วนะครับคุณจะไปซื้ออะไรเพิ่มก็ตามใจนะครับ ขอให้จัดบ้านให้สนุกครับ ค่ะบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจัดบ้านดีกว่า โอเคจัดเสร็จละ โต๊ะนี้ต้องไปซื้อโซฟาเพิ่ม มาซื้อโซฟาเพิ่มค่ะ ครับผมนี่คราวนี้คุณมาซื้อหลายรอบแล้วนะครับดูร้านผมสิ แต่มีของเยอะๆเกรียนไปหมดแล้วครับ ค่ะฉันเอาอันนี้ค่ะ นะคะ และก็เอาตู้อันนี้ค่ะ นะคะแล้วก็อันนี้ค่ะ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  ทั้งหมดกี่บาทคะ อ่ะลืมโต๊ะด้วยนะคะฉันทำแอบไม่ต้องนี่ค่ะโต๊ะนี้ด้วยค่ะ เออ หนึ่งสองหมื่น ห้าพันห้าเก้าครับ เปิดนี่ค่ะ ชุด ขอบคุณครับเดี๋ยวขอเอากลับเองนะคะ ครับ ใช่ถึงบ้านแล้ว เออเอาไปจัดก่อน เช เชอมอ้าย โอเค ดูมา ฟิว เอ้ย ตุ้ม เอ้ย นั่นคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร ว้าว เพชรอันล้ำค่า เก็บไว้ไหนดีเนี่ย เออ เก็บไว้หลังตู้แหละดีแล้ว โอเค เออนะ แต่ เก็บบ้านดีกว่า ใช่เก็บจัดบ้านเสร็จสักที ไหนดูเพชรอันล้ำค่าของฉันหน่อยเฮ้ย เฮ้ยน่ารักค่ะ เอ้ยนี่ก็มืดแล้วไปนอนดีกว่า เออ เออลืมโทรหาเพื่อน รอสักครู่ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง นี่ เพื่อนฉันจัดบ้านเสร็จแล้วนะมาได้เลย เร็วๆเลยด้วย โอเคโอเค โอเคแค่นี้นะ โอเคจ้า บ๊ายบายแค่นี้นะนะจ้า จึ๊บ ต้องนั่งรอสักหน่อยละ สิบนาทีผ่านไป ติ้งนิ่งอ้าวมาเร็วจัง เข้ามาได้เลย อ้าวมาละ มาละ เออไปนอนกันเถอะอันมืดแล้วโอเคไป เชิญเลยอันนี้เตียงฉัน อันนี้เตียงฉันใช่ไหมฉันชอบรูปหมา อ๋อเตียงฉันสีชมพูเฮ้อ ฟิว ขอฟิว สิบสองชั่วโมงผ่านไป โอ้ย เพื่อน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  เอ้ยอะไรหรอ ปลุกแต่เช้าเลยเพิ่งเจ็ดโมงเอง อ้า อะไรอ่ะปลุกทำไม อ่าฉันหิวข้าวตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ได้กินอะไรเลย อ่าเดี๋ยวฉันไปซื้อกับข้าวให้กินแล้วกัน โอเคขอบคุณจ้าจ้ะ นั่งรอก่อนนะเดี๋ยวฉันไปซื้อก่อน ถึงสักที คุณคะคุณคะ อะไรวะกะเอาอะไรดีคะคุณหนู